คำว่าพอเพียง เคียงคู่ ความรู้ คุณธรรมค้ำชู นำสู่ สังคม วัฒนธรรมไทย คนไกล ชื่นชม เศรษฐกิจสุขสม ชาติไทย เจริญ เศรษฐกิจดี สังคมมี วัฒนธรรม คนไทยขยันทำ น้อมนำ คำสอน รักสิ่งแวดล้อม ขอน้อม นำพร ไว้เป็นอนุสรณ์เศรษฐกิจ พอเพียง โรงเรียนบ้านมาบกรูด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นางสาวฉัตราพรธนิธิพันธ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านมาบกรูด จัดการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรม พร้อมเข้าสู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษตะวันออก อี อี ซี โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านมาบกรูด ได้เข้าร่วมการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นความรู้ที่ยั่งยืน นำไปสู่การปรับใช้ในการดำรงชีวิตของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ด้านที่หนึ่ง บุคลากร ผู้บริหาร ผู้บริหารนำความรู้และประสบการณ์ที่ตนได้รับจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติขยายผล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน หน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กิจกรรมปลูกต้นไม้ร่วมกับเทศบาล กิจกรรมจิตอาสาเทศบาล กิจกรรมส่งเสริมอาชีพกศน วิเคราะห์ วางแผนการดำเนินงาน โดยผู้บริหารนำความรู้และประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ เป็นโรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนวิถีพุทธ คุณธรรมจริยธรรม นำความพอเพียง ซึ่งคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ได้นำวิสัยทัศน์ที่กำหนดมาปรับใช้ในการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ครู ครูสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา จนครูทุกระดับชั้นและทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีครูแกนนำที่สามารถถอดบทเรียนได้สำเร็จในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ฐานการเรียนรู้สิบฐาน จากการถอดบทเรียนของตนมาจัดทำสื่อขยายผลจนเห็นผลประจักษ์ ทำให้สถานศึกษาสามารถเป็นครูแกนนำให้ความรู้และตัวอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนและปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการมีวินัย การใช้จ่าย มีการออมทรัพย์ ตามศักยภาพหรือใช้จ่ายทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า รวมทั้งมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา การใช้ประโยชน์จากสาธารณสมบัติอย่างประหยัดและคุ้มค่า ผู้เรียนมีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่น ไม่เบียดเบียนหรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น รวมทั้งกระทำตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม แสดงความเป็นพลเมืองดีตามสถาบันหลัก ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาให้การสนับสนุน ส่งเสริม ร่วมคิด ร่วมพัฒนา และร่วมสืบสานการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้เข้าร่วมประชุมกำหนดนโยบาย และแผนพัฒนาของสถานศึกษา ให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ช่วยระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ตลอดจนวิชาวิทยากรภายนอก และภูมิปัญญาท้องถิ่น จารีตประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น มีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างสถานศึกษากับชุมชนตลอดมา ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านมาบกรูดได้พัฒนาสภาพแวดล้อม ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีผู้รับผิดชอบในการใช้อาคารสถานที่ให้เอื้ออำนวยต่อสภาพแวดล้อม โดยคำนึงถึงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้จนทำให้ชุมชน หน่วยงานอื่นๆ ได้ใช้ประโยชน์ มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนการดูแลรักษาพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านมาบกรูด มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา มีการจัดทำฐานการเรียนรู้ สิบ ฐานการเรียนรู้ สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ และ สาม ศาสตร์ และมีการประเมินผลการใช้ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม และนำผลการประเมินมาพัฒนา ปรับปรุงฐานการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนมีฐานการเรียนรู้ที่สามารถรองรับนักเรียน สถานศึกษาอื่น ชุมชน รวมทั้งหน่วยงานภายนอก ที่มาศึกษาดูงาน และใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ในการใช้ประโยชน์ สามารถเข้าถึงการใช้บริการ หรือศึกษาค้นคว้าได้อย่างหลากหลาย ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านมาบกรูด ได้ประสานความร่วมมือกับโรงเรียนวัดวังหิน เป็นพี่เลี้ยงในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้และได้รับการยอมรับ ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หรือหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนบ้านมาบกรูด ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษาสู่ชุมชน เป็นวิทยากรให้ความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตแก่สถานศึกษา และหน่วยงานต่างๆในชุมชน เทศบาลตำบลบ้านบึง ซึ่งได้รับการสนับสนุนและการประสานงานอย่างดีจากผู้นำท้องถิ่น จนเป็นที่พึ่งของชุมชนในด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านมาบกรูด มีฐานการเรียนรู้รวมทั้งหมด สิบ ฐาน แต่ละฐานสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เงื่อนไข คือ เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม สาม หลักการ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี สี่ มิติ คือ วัตถุเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และสามศาสตร์คือ ศาสตร์พระราชา ศาสตร์ภูมิปัญญา ศาสตร์สากล สอดคล้องกับข้อมูลประกอบการคัดกรองศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประกอบการเรียนรู้ประจำฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถสื่อความได้ถูกต้องและชัดเจน มีการประเมินผลการใช้ฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม และนำผลการประเมินมาพัฒนา ปรับปรุงฐานการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จากผลงานที่ปรากฏ โรงเรียนบ้านมาบกรูด พร้อมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการนำพานักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร และชุมชน สู่การปฏิบัติจริง เพื่อให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง